สนับสนุนโดยบริษัท IRPC จำกัดมหาชน
ครับในช่วงที่ 2 ต้องมาพูดคุยถึงเรื่องโอกาสทางเศรษฐกิจนะครับที่เกิดขึ้นจากการที่พม่าเปิดประเทศวันนี้นี่ประธานาธิบดีโอบามาของสหรัฐอเมริกาก็เดินทางไปเยือน กรุงเนปิดอร์นะครับเมืองหลวงของพม่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี อาจารย์ดุลยภาคมองว่าเราทางด้านเศรษฐกิจ เราจะได้จะเสียยังไงครับ
คือก็สัมพันธ์กับการปฏิรูปการเมืองซึ่งพ่วงปฏิรูปเศรษฐกิจด้วยนะครับทำให้บรรยากาศการค้าการลงทุนเนี่ยดีขึ้น
ครับ ครับ
แต่สำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยมีความได้เปรียบอย่างหนึ่งที่น่าจะชิงเอาไว้ก็คือความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์ที่ทำให้เกิดการก่อตัวของเขตเศรษฐกิจพิเศษขึ้นหลายโซน
ครับ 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 ครับ
ซึ่งชาติอื่นๆอาจจะมีไม่เท่าประเทศไทยนะครับเช่นอาจจะเป็นแม่สายท่าขี้เหล็กแม่สอดเมียวดี
ครับ ครับชายแดน
สังขบุรีพญาตองซูทวายอย่างนี้เป็นต้นก็กำลังจะดำเนินการอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับโครงสร้างการปกครองที่ให้สิทธิเสรีภาพมากขึ้นนะครับ
ครับ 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 ในพม่า
แม้ว่าจะไม่มากเต็มที่แต่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยอาจจะเป็นตัวท้าทายเหมือนกันที่ทำให้โครงข่ายเชิงอำนาจโดยเฉพาะสัมพันธ์กับการค้าการลงทุนตามแนวชายแดนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
ลื่นไหลมากขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าจะไปลงทุนในพื้นที่ชายแดนพม่าอย่างเช่นรัฐฉานหรือรัฐกะเหรี่ยงเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ก่อนเนี่ยจะต้องดีลกับกลุ่มอำนาจในตลาดมืดหรือกองกำลังต่างๆมาวันนี้2มือของคนพวกนี้ที่จับปืนอาจจะถือปืนแค่ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็คือ
อืม ครับ ครับ เป็นราชการแล้ว
ใช่เป็นราชการหรือไม่ก็พรวนดินหรือ
กึ่งกึ่ง
make money มากขึ้นให้เข้าระบบถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นกองกำลังต่างๆอาจจะผันตัวเองเป็นนักธุรกิจที่มีบทบาทมากขึ้นในท้องถิ่นหรือนักการเมืองในท้องถิ่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาจะเข้าไปดีลเนี่ยตัวแสดงพวกนี้จะเข้ามาหลากหลายมากขึ้นแต่มันมีปัญหาซ้อนกับประเทศไทยเหมือนกันว่าบางอย่างเช่นปัญหาพิพาทด้านเขตแดนก็ดี
ครับนักธุรกิจ ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจที่พม่ายังมองว่าฝ่ายความมั่นคงเรา back up กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มนะครับตรงนี้
อืมอยู่เบื้องหลัง ครับ
กะเหรี่ยงเช่นพวกกะเหรี่ยง
ไทยใหญ่
กะเหรี่ยงหรือว่า SSAS ไทยใหญ่อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ครับ
นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็น conflict ขึ้นได้หรือว่าเรื่องยาเสพติดก็ยังเป็นปัญหาอยู่โดยเฉพาะพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ
ครับ ครับ
ด้านบนนะครับ
ครับในเรื่องแบบนี้นี่คุณธนงมองว่าโอกาสทางเศรษฐกิจเป็นไงพม่ากำลังเปิดประเทศได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา
ครับผมคิดว่าพม่ายังคงต้องใช้เวลาอีกหลายปี
ครับ
อาจจะเป็น10 ปีนะครับในการที่จะต้องสร้างที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า capacity building ก็คือ ภาคเศรษฐกิจสำคัญที่จะมาช่วยหรือว่ากลไกสำคัญที่จะช่วยทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าได้ไม่ว่าจะเป็น1ระบบบัญชี
ครับ ครับ
2เรื่องระเบียบกฎหมาย 3 เจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการ
ครับ
หรือว่าเจ้าหน้าที่ทางด้านเอกชนที่สามารถอย่างเช่นสมมติว่าจะต้อง มีการส่งสินค้าเข้าออกก็ต้องมีระบบชิปปิ้งใช่ไหมครับ
ศุลกากร
ศุลกากรเนี่
ศุลกากร
ครับ
ยก็ต้องเอามีระบบคอมพิวเตอร์มาใช้ขณะนี้เนี่ย วิทยาการหรือว่าความรู้เหล่านี้ หรือว่าความเชี่ยวชาญนะครับหรือว่าตัวบุคลากรที่จะทำงานด้านเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ที่พม่าแทบที่จะไม่มีมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นเองเนี่ยขณะนี้เราก็จะเห็นว่า
ครับ
สถาบันหลักๆนานาชาติเนี่ยต่างพยายามที่จะเข้าไปจับจอง หรือว่าเข้าไปเนี่ย มีบทบาท
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกองทุนการเงินระหว่างประเทศกอง ทุนการเงินระหว่างประเทศ
World Bank
World Bank เอ่ยเนี่ย
ครับ
ถึงแม้ว่าจะใช้ออฟฟิศบ้านเรา แต่ว่าข้อขณะนี้กำลังสอดส่องเข้าไปอยู่ว่าจะปรับเปลี่ยนพม่าในออกมาในลักษณะนี้ยังไง
ครับ
ตัว ADB Asian Development Bank เองก็จะเข้าไปในลักษณะนี้เพื่อที่จะ
ครับ
ปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจ
พื้นฐานระบบ
พื้นฐานในทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ให้สอดคล้องกับระบบภายนอก จะดีหรือไม่ดีหรือก็ตามนะผมไม่ได้บอกว่าจะดีวิธีการนี้ดีหรือไม่ดีนะฮะแต่ว่าขณะนี้เป็นสิ่งที่
ครับ
กำลังเกิดขึ้นนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามองดู
ครับ
พม่าแล้วผมยังคิดว่ายังคงมีความเสี่ยงนะครับ
ครับอืม
ว่าถ้าหากว่านโยบายทางด้านการเมืองเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าพม่าเนี่ยบางที
ครับ
เขาก็เปลี่ยนทหารเป็นยุคๆนะครับพอเปลี่ยนไปปุ๊บนโยบายก็เปลี่ยนนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าคนนี้เคยรับผิดชอบนะพอคนใหม่มาเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะไม่เอาของเดิมเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ครับ
ทีนี้เราลองมาดูประเทศจีนลองเปรียบเทียบดูประเทศจีนนะฮะถึงแม้ว่าประเทศจีนเขาบอกว่าไม่มีความเสี่ยงทางการทำธุรกิจนะฮะแต่ถ้าเกิดเราไปถามนักลงทุนญี่ปุ่นตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาร้องจากเลยนะ
อืม ถูกประท้วงใหญ่เนี่ย
เพราะอะไร ช่วงที่ประท้วงที่มีปัญหาที่ผ่าน
จลาจล
อืม
มาเนี่ย
ครับอืม
ทำให้โรงงานปิด แล้วก็บริษัทญี่ปุ่นก็หลายแห่งก็ปิดพนักงานญี่ปุ่นหลายคนถูกส่งกลับนะครับณขณะนี้เนี่ยทีท่าเหมือนกับว่าไม่ต้อนรับญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับเพราะ
ครับ ครับ
อืม
ฉะนั้นเอง ญี่ปุ่นอาจจะจำเป็นต้องขายกิจการ
ถอนตัวออกจากประเทศจีน
คืน ถอนตัวออกในราคาถูกๆ
ครับ
เพราะว่า
ครับ
geopolitics มันเปลี่ยนไป เพราะว่าทางญี่ปุ่น
ครับ
มีการดำเนินนโยบายที่ สอดคล้องกับสหรัฐอเมริกาแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในการ
ครับอืม
ปิดล้อมจีน เพราะฉะนั้นเองจีนไม่พอใจก็เลย
อืม
ครับ
สัญญาณแรกที่เราเห็นก็คือ 1 ก็คือการที่มี
สังคมคนจีนออกมาประท้วงต่อต้านนะครับ
anti Japanese sentiment ก็คือเป็นการไม่เอาญี่ปุ่นอันนี้ก่อน
อืม
อืม
ตามมาด้วยการทำธุรกิจที่
ครับ บอยคอตสินค้าญี่ปุ่น
บอยคอตสินค้าลำบากมากยิ่ง
อืม
ครับ
ขึ้น เพราะฉะนั้นก็นี่เป็นเรื่องที่จะต้องสังวรนะครับว่าการลงทุนไปเนี่ยเราจะมองเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
หรือว่าโอกาสทางธุรกิจอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องมองเรื่องภูมิศาสตร์
ครับ ครับ
ทางด้านการเมืองด้วยว่าถ้าเกิดนโยบาย ของรัฐบาลของประเทศคุณเนี่ยเป็นปฏิบัติ กับอีกประเทศหนึ่งเนี่ย
ครับ
อืม
โอกาสที่ธุรกิจที่ไปลงไว้เนี่ยลงไว้เป็น10ปี20ปีเนี่ยอาจจะหายศูนย์ก็เป็นไปได้อย่างนักธุรกิจไทยก็เหมือนกันสมมติว่าไทยเราเนี่ย
อืม
โอกาสที่นักธุรกิจไทยไปทำที่พม่ามีไหมก็บอกว่ามีมากนะครับเพราะว่าพม่านี่มีความต้องการสินค้า
อืม
อุปโภคบริโภคไปตั้งโรงงานครับ
อุปโภคบริโภคมโหฬารนะครับ infrastructure โครงสร้างต่างๆทั้งหลายจำเป็นมากแล้วก็ประเทศไทยมีทักษะที่จะทำนี้ทุกอย่างไปหมดเลย
ครับ
เรามี knowledge และมี know how ไปหมดเลยเราก็สามารถที่ไปลงทุนได้แต่ในระยะยาวนะครับถ้าหากว่าประเทศไทย
อืม
มีการดำเนินการทางด้านนโยบายทางด้านการเมืองแบบใดที่ทางพม่ามองเป็นปฏิบัติ
อืม
นี่แค่ยกตัวอย่างประเทศไทยนะฮะยังไม่ยกตัวอย่างประเทศอื่นนะครับ
อืม อืม
ก็จะคล้ายๆในกัมพูชาหรือเปล่าในอดีตแล้วก็มีการ
จำได้ไหมฮะที่ในอดีตที่เคยมี
ต่อต้านใช่ไหม
อืม
การเผาสถานทูตไทยแล้วก็
เผาสถานทูต
อืม
ธุรกิจไทยหลายแห่งได้รับผลกระทบแต่โ
ครับ
อืม
ชคดีที่ช่วงนั้นเหตุการณ์มันระยะสั้นๆแค่นั้นเองหลังจากนั้น
ครับ
อืม
ก็ reverse กลับมาก็ค่อนข้างนั้นแต่ทีนี้ถ้าเกิดสำหรับเป็นประเทศพม่าแล้วผมว่าก็ออกในแนว
ก็ไม่รุนแรง ครับ อืม
ของประเทศจีนนะครับก็คิดว่ามันออกมาในแนวในลักษณะอย่างนั้นที่
ครับ
เราจะต้องระมัดระวังนะครับนักธุรกิจจะต้องมองการไกลนะครับก็จะมองสั้นๆไม่ได้ว่าเปิดประเทศแล้วเกมทุกอย่างต่อไปนี้ไม่มีใครจะ
ครับ ครับ ครับ
อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายได้อะไรเงี้ยผมคิดว่าจะเป็นการมองสั้นเกินไปครับ
ครับในพม่าอาจารย์และท่านผู้ชมก็มีชนกลุ่มน้อยค่อนข้างเยอะถึง 50% ของประชากรทั้งหมดการเมืองภายในพม่าเนี่ยสำหรับนักลงทุนไทยนักธุรกิจไทยนี้เขาต้องดูประเมินความเสี่ยงยังไงในระยะ3ปี5ปีข้างหน้าในความเห็นของอาจารย์
คือในความเป็นจริงถ้าลงทุนตามพื้นที่ตะเข็บชายแดนนะครับเช่นพื้นที่ของกลุ่มไทยใหญ่กะเหรี่ยงคยาปะโออย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ
นักลงทุนก็จะทราบดีนะครับว่าก็ต้องจ่ายเงินส่วนหนึ่งให้กับรัฐบาลพม่าเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยนะครับแต่บางพื้นที่ก็อาจจะต้องจ่ายอีกดอกหนึ่งนะครับให้กับ
อืม ครับ อืม
ผู้นำกองกำลังที่คุมอยู่นะครับเพื่อความปลอดภัยด้วย
ในพื้นที่ ครับ
นะครับเพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติมันซ้อนกัน
ครับ
บางอย่างนี่กลุ่มกองกำลังติดอาวุธเนี่ยเขาคุมอยู่
รัฐบาลกลางแล้วต้องรัฐบาลท้องถิ่นอีก
ใช่นะครับ
นะครับสองระดับนะครับ
สองระดับสองระดับแต่ว่าหลังจากการปฏิรูปการเมืองเนี่ยมันมีการเพิ่มโครงสร้างนะครับหรือสร้างสถาบันในท้องถิ่นหรือภูมิภาคมากขึ้นก็อาจจะเป็นการดิวที่ถูกกฎหมายมากขึ้นกว่าแต่ก่อน
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับแต่คราวนี้สิ่งสำคัญก็คือณวันนี้มันมีการคุยเรื่อง peace talk นะครับหรือการเจรจาสันติภาพกันเยอะ
อืม สันติภาพ หยุดยิงระหว่างชนกลุ่มน้อยกับรัฐบาลกลาง
ครับ
ครับ
ก็แม้กระทั่งตอนนี้ KIO หรือ KIA ในรัฐคชินนะครับก็ยึกยักบ้างแต่ว่าก็มีแนวโน้มว่าก็จะตกลงกับรัฐบาลมากขึ้น
ครับ อืม เขาจะหยุดยิงกันยืดยาวไหมหรือว่าเป็นแค่ชั่วคราวหรือจะทะเลาะกันอีก
คืออย่างนี้ครับ เวลาเราพูดถึงการหยุดยิงเนี่ยอย่างกลุ่มคชินก็บอกว่าหยุดยิงก็หยุดยิงไม่ได้เพราะว่ากลุ่มอื่นเนี่ยคือหยุดยิงก่อนแล้วก็มาเจรจาทางการเมือง
ครับ ครับ
แต่ของคชินนี่คือไม่ต้องหยุดยิงเจรจาให้ได้ทางออกก่อนแล้วก็ลบไปด้วย
อืม
พอทุกอย่างมัน settle แล้วถึงจะหยุดยิงเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มชาติพันธุ์ก็มีความเห็นต่าง
อืม ครับ
ขณะที่มุ้งของรัฐบาลพม่าหรือกองทัพพม่าก็มีความแตกต่างกัน
ครับ
บางอย่างรัฐบาลสั่งนะครับว่ามัน settle แล้วคือหยุดยิงจริงๆแต่กองทัพที่อยู่ในพื้นที่
ครับ
แม่ทัพภาคหรือผบ.สส.ยังไม่ถอนทหารออกจากพื้นที่ยังสั่งให้รบกันต่อไป
ครับ อืม ครับ
นี่คือรอยปริแยกในโครงข่ายอำนาจของรัฐพม่าด้วยโดยเฉพาะกลุ่มปฏิรูปกับอนุรักษ์นิยม
ครับ ครับ
นะครับหรือมุมมองที่มีต่อกลุ่มชาติพันธุ์เพราะ
อืม
นักการทหารพม่าเนี่ยจะมองว่ากลุ่มชาติพันธุ์บางอย่างเนี่ยถ้าปล่อยประเด็นให้มันบานปลายเกินไปเนี่ยอาจจะ
ยักษ์ไข่นี่เป็นตัวอย่างหรือเปล่ายักษ์ไข่เนี่ยเห็นมี ความไม่สงบเรียบร้อยค่อนข้างเยอะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งไหมที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ครับ ที่ใดก็ตามที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรและมีความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ศาสนา
ครับ ครับ
ที่นั้นเป็นที่ที่เหมาะที่จะให้มหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงทุกกรณีไป
ครับ ครับ
กรณีของยักษ์ไข่นั้นเนี่ยการตีกันระหว่างพุทธยักษ์ไข่กับมุสลิมโรฮิงญาเป็น flashpoint ทุนเดิมอยู่แล้วแต่ว่าที่นั่นเนี่ย
ครับ
ท่อน้ำมันนะครับจากยูนานของจีนก็ลงมาจ่อที่นี่หรือจากอินเดียเข้ากัลกัตตาก็มาจ่อที่นี่รวมถึงหลุมน้ำมันต่างๆในอ่าวเบงกอลเนี่ย18
ครับ อืม
ถึง 20 บ่อก็อยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นคุณค่าของมันในทาง
ครับ
geopolitics เนี่ยมันดึงดูดให้มหาอำนาจมาอยู่แล้ว
ครับ
แม้กระทั่ง Total Unocal ฝรั่งเศสอเมริกาพวกบริษัทข้ามชาติ
ครับ ตะวันตกก็ต้องการได้
ก็เข้าไป survey แปลงน้ำมันพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าความขัดแย้งมันปะทุระอุขึ้นมา
ครับ ครับ
UN เข้ามามากขึ้นใครที่กุม
ครับ
UN ล่ะครับ
ครับ
นะครับก็อาจจะสหรัฐอเมริกาอาจจะเข้ามามีอิทธิพลต่อเรื่องนี้มากขึ้น
ครับ
แล้วยิ่งตอนนี้โอบามาไปแสดงว่าการปรองดอง
ครับ ครับ
Peace Talk หรือการแก้ไขปัญหา more or less หรือไม่มากก็น้อยในอนาคตอเมริกาก็จะถือตัวเข้าไปกด
ครับ อืม
พม่าด้านนี้มากขึ้น
ก็เป็น actor สำคัญเลย
ใช่แต่ผมคิดว่าพม่ารู้ทันแต่เขาจะ response แบบไหน
ครับและอีกต่อเนื่องอีกนิดหนึ่งถ้านักลงทุนไทยนักธุรกิจไทยไปตั้งโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมเขตเศรษฐกิจพิเศษนี่เขาต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมเรื่องความเสี่ยงการเมืองในพม่า
นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยบางครั้งนะครับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเช่นกลุ่มกะเหรี่ยงก็
อืม
ก่อกวนอยู่บ้างเรื่องท่อก๊าซนะครับที่จะเข้ามาตามชายแดนไทยเพียงแต่ว่าคุณจะ
ครับ อืม
distribute ผลประโยชน์ให้ทั่วถึงเพื่อระงับความขัดแย้งนี้ยังไงขณะเดียวกันเนี่ยในบางพื้นที่นะครับรัฐบาลพม่าเองถ้ามองว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์เขาจะคุมแบบนี้เป็นพิเศษ
ครับ ครับ
ต้องอย่าลืมนะครับว่านักลงทุนเนี่ยต้องดีลกับกลุ่มการเมืองพม่าหลายๆส่วน
อืม ครับ
บางครั้งคุณต้องดีลกับตัดมาดอหรือทหารพม่าที่คุมพื้นที่โดยตรงเพราะยิ่งพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษเนี่ย
ครับ
พม่ากลับกันนะครับยิ่งเพิ่มจำนวนทหารเพื่อคุ้มครองความปลอดภัย
ครับ
นะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มมาเฟียท้องถิ่นอาจจะแปลงสภาพเป็นนักการเมือง
ครับ
ท้องถิ่นหรือว่านักบริหารราชการท้องถิ่น
อืม เข้าสู่ระบบ
ใช่คราวนี้เราจะคุยกับเขายังไงท่ามกลาง context หรือการแปรรูปแบบใหม่นี้นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าระวังเพราะสถาบันใหม่ๆมันฟอร์มขึ้นตามเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ครับ ครับ บางคนเขาบอกคุณอนงและท่านผู้ชมบอกว่าทหารพม่านายพลตอนนี้คล้ายๆกับทหารบ้านเรา 30-40 ปีก่อนเข้าไปอยู่ control รัฐวิสาหกิจสำคัญสำคัญของพม่าหมดแล้ว ตกลงไม่ใช่นาย
เขาเป็นอย่างนี้มานานแล้วจริงๆแล้วผมคิดว่า
ครับ
ผู้นำ พม่าเนี่ยฉลาดนะครับผมคิดว่าน่าจะฉลาดกว่าผู้นำประเทศไทยเราด้วยซ้ำถ้าเกิดพูดกันจริงๆนะครับเพราะว่าเขาถูก
อืม
train มา
ครับ
เพื่อที่จะปกครองโดยเฉพาะสังเกตดูนะครับฝ่ายการเมืองของเราเวลาเราเข้าไปสู่อำนาจ เราเข้าไปเพื่ออะไร นักการเมืองเรา หาผลประโยชน์ใช่ไหมครับ
ครับ
เข้าไปแสวงหาอำนาจเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์
ครับ
ระยะสั้น
ครับ
ระยะสั้นๆแค่นั้นเองนะครับแต่ของเขาทหารพม่าเนี่ยเขาได้ทุนไปเรียนจีนไปเรียนรัสเซียไปเรียนพวกฮังการีไปเรียนอะไรตามประเทศต่างๆน้องโดยที่กลับมาแล้วมี ภารกิจนะครับมีภารกิจมีพันธกิจกับประเทศว่าจะปกครองยังไงผมไม่ได้บอกว่าดีหรือเลวยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่คิดแบบนี้กับอีกฝั่งหนึ่งที่คิดว่าฉันจะมา เอาธุรกิจอะไรจากประเทศฉันเป็นนักการเมืองฉันจะมามีผลประโยชน์อะไรเงี้ยมันต่างกันเพราะฉะนั้นเอง ต้องยอมรับนะครับประเทศไทยเราขณะนี้ก็อ่อนแอมากนะครับ
ครับ
ทางด้านการปกครองทางด้าน การเมืองเพราะว่าข้าราชการก็อ่อนแอระบบการเมืองก็อ่อนแอรัฐสภาก็อ่อนแอ แต่ว่าทางพม่าไม่เหมือนกันทางพม่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเผด็จการแต่เป็นเผด็จการที่ค่อนข้างที่จะ เข้มแข็งนะครับถึงแม้ว่าทรัพยากรของเขาธรรมชาติเขาจะไม่ได้รับการใช้ประชาชนอาจจะบอกว่าถูกกดขี่แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งนะครับคุณนพคุณก็คืออะไรทรัพยากรยังไม่ได้ถูกทำลายนะครับพูดง่ายว่าลูกหลานของพม่าอีก
ครับ ยังเหลืออีกเยอะนะครับ
2-3 generation ยังคงสามารถที่จะอยู่ได้กับทรัพยากรที่ยังไม่ถูกปล้นสะดมซึ่งตรงข้ามกับบ้านเรา
ครับ อืม อืม
พูดถึงเรื่องปลาก็จับกันสมดอ่าวนะครับ
ครับ ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติอะไรต่างๆทั้งหลายที่สวยงามก็ถูกทำลายป่าไม้ก็ถูกทำลายอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ลูกหลานของเราเนี่ย พูดกันง่ายๆอาจจะลำบากกว่าลูกหลานของประเทศพม่าก็ได้ถ้าเกิดเพราะว่าถ้าว่า
ครับ
เขาสามารถที่รักษาทรัพยากรธรรมชาติของเขาได้แล้วก็สามารถที่จะแบ่งปันกันถูกณขณะนี้พม่าผมคิดว่าก็เจอ เรื่องความท้าทายนะครับว่าจะบริหารทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อย่างไรให้เป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับประเทศแต่ที่ผ่านมายังไม่มีการบริหารนะฮะที่ผ่านมามีแต่เรื่องของอำนาจมีแต่เรื่องของการ
ครับ อืม
รักษาความมั่นคงของประเทศครับ
ครับเดี๋ยวในช่วงสุดท้ายเราจะกลับมาพูดคุยถึงเส้นทางการเปิดประเทศของพม่านะครับจะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปเมื่อไหร่บทบาทของพม่าใน AEC ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะเป็นอย่างไรนะครับและไทยจะได้ประโยชน์หรือจะต้องระมัดระวังในประเด็นไหนบ้างครับ